ครับครับฮัลโหลอ่ามาแล้ว
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
รอกันนานไหมครับ
อืม พอดีว่าพี่คชาไป ไปทำงานมานะฮะใส่ชุดเหมือนไปทำงานเลยนะฮะใส่สูทอีกนิดนึงเนี่ยใช่เลย
ไม่ตอนแรกไม่รู้ไงว่างาน outdoor หรือ indoor พอรู้เป็น indoor ปั๊บจัดเต็มเลย
อ่า
เมื่อวานที่เราคุยกันว่าจะแต่งตัวแบบไหนนี่ไม่มีใครใกล้เคียงที่เราคุยกันเมื่อวานเลยนะ
<laughs> ใกล้เคียงอยู่นะฮะก็ได้อยู่
นะฮะก็
ครับ
วันนี้ทั้งคชาแล้วก็เฟรมเนี่ยจาก True Fantasia ก็มีโอกาสมาเล่นดนตรีเปิดหมวกนะฮะในโครงการ Absolute V Absolute V นะฮะก็เดี๋ยว
ครับผม
เดี๋ยวเราค่อยพูดกันต่อช่วงหน้าช่วงนี้ฟังเพลงกันดีไหม
ฟังเพลงไปก่อนนะฮะ
พอไหม
พร้อมนานแล้ว
อ๋อเหรอ
พบเจอเธอที่ไรก็เผลอยิ้มมันออกไป เหมือนจะคุยกับเรามากมายอะไรแบบนั้น นั่งใกล้เธอทำเป็นว่าเราสองคนอยู่เคียงข้างกัน เสมอ เมื่อรักใคร ชอบเข้าข้างตัวเองว่าเขาก็คงคิดเหมือนกัน เรื่องที่ไม่เกี่ยวกลับเกี่ยวกัน คิดถึงเธอเลยจินตนาการไปไกลนะ ชื่นใจ มองกี่ครั้งหัวใจหวั่นไหวให้ยิ้มเธอแค่ได้ยิน ได้ฟังเสียงเธอมันช่างคล้ายว่าเธอกำลังบอกรักกันฝันเองเออเองเรื่อยไปฝันเองเรื่อยไป มากมายแล้วแต่จะคิ ดแล้วแต่จะคิดเพราะใจมันคิดถึงเธอคิดถึงเธอ เพราะใจมันเอาแต่เพ้อ ชอบตามเธอไปไหนเธอชอบไปประจำ เรามาด้วยกันสองคนอะไรแบบนั้น ใช้ภาพเธอเอาไว้หน้าจอให้เราอยู่คู่คู่กัน เสมอแปลกแต่จริง เมื่อรักใคร ชอบเข้าข้างตัวเองว่าเขาก็คงคิดเหมือนกัน เรื่องที่ไม่เกี่ยวกลับเกี่ยวกัน คิดถึงเธอเลยจินตนาการไปไกล มองกี่ครั้งหัวใจหวั่นไหวให้ยิ้มเธอแค่ได้ยิน ได้ฟังเสียงเธอ มันช่างคล้ายว่าเธอกำลังบอกรักกันฝันเองเออเองเรื่อยไปฝันเองเรื่อยไป มากมายแล้วแต่ แล้วแต่เธอคิดเพราะใจมันคิดถึงเธอฉันคิดถึงเธอ เพราะใจมันเอาแต่เพ้อ แต่เธอจะไหน สุดท้ายก็ยัง ได้แค่เรียนแบบว่าเรารักกัน เมื่อไรเธอจะรู้ข้างในจิตใจฉันที่คิดไปเองอยู่อย่างนี้ มองกี่ครั้งหัวใจหวั่นไหวให้ยิ้มเธอแค่ได้ยิน ได้ฟังเสียงเธอ มันช่างคล้ายว่าเธอกำลังบอกรักกันฝันเองเออเองเรื่อยไปฝันเองเรื่อยไป มากมายแล้วแต่เธอคิดแล้วแต่เธอคิดเพราะใจมันคิดถึงเธอฉันคิดถึงเธอ เพราะใจมันเอาแต่เพ้อ เอ้ยเอ้ยเอ้ย